ทำนายความฝันเลขนำโชค ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ ฝันเห็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ แปลว่าอะไร ฝันเห็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่แปลว่า ท่านเป็นคนที่มีความสามารถรอบตัว ช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวกับทำงานหนักหักโหมจนเกินขีดความสามารถ ท่านทำงานหนัก มีเกณฑ์ป่วย ให้ระวังโรคที่เกิดการติดเชื้อทางเลือด ท่านมีเกณฑ์เกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามา ช่วงนี้ท่านน่ะการเงินค่อนข้างดี จะมีคนมาว่าจ้างให้ได้เงินค่อนข้างมาก จะมีคนมาว่าจ้างทำให้ท่านได้เงินค่อนข้างมาก ท่านทำงานค่อนข้างหนักจนเจ็บไข้ได้ป่วย คุณน่ะทำงานหนักจนป่วยนะ มีเกณฑ์ที่จะต้องทำงานหนักอะ ทำงานหนัก คุณจะต้องทำงานหนักเนี่ย มันมีคนสั่งงานเข้ามาเยอะ มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย เนี่ย มีงานเข้ามาเยอะ มีคนยอมรับในความสามารถ จะมีเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว มีเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วจะติดต่อมาหาท่าน ช่วงนี้การงานของคุณค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง เลขนำโชค สี่สองแปด สี่สองแปด รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปค่ะ